เอาครับ มาต่อกันครับ นี่ก็มีหลุดจาก spacer ช่วงเสาที่ต้นที่ 145 146 โอ้ย หลายช่วงจัง 146 47 ยาวๆ เลยอ่ะ 48 เย้ <laughs> ทำไมหลุดเยอะจังวะ What the ต้นหน้านี่มันคือไม่หลุดครับ คือมัน what happened ไม่มีเลย มันเกิดอะไรขึ้น โอเคครับ ไปเรื่อยๆ เลย ครับ มาถึงมันมาหมดตรงที่ต้น 153 ช่วงต้นเบรก 153 โอเคครับ Why you like that? Go.